โอเคการสรุปกับรายการการเดเอ็กโซวันนี้จะมาเล่นSkyWars Hypixel นะวันนี้อยู่กับ ใครเอ่ย อยู่กับริวนะ เดี๋ยวทำไมใช้
ตอนนี้
Action แล้วมัน lag เหมือนเดิมอะ โอ้รู้สึก lag กว่าแฟบอีก
แป๊บมันกินพื้นที่นะเราว่า
ฮึบโอ้ไม่มี
คนเอาไปแล้ว
อุ้ยหลัง ไอ้พวกช่วยด้วยไอ้หนุ่ม
ไม่ต้องเรามีชาร์ปสองอยู่เพื่อนรัก ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวเราฆ่าให้นายเอง
กูตายแน่
ไปเอาของไปเอาของไปเอาของ
แทบตาย ไอ้พวกแกเย็นใจเย็นเย็นสวิปเน็ตแม่งเลย รู้สึกมันแหลกมาก โอ้โหแหลกหน้าจอนี่หันเลย
เพราะว่าแฟบมันแหลกกว่า
เราว่า Action มันแหลกกว่า
โอ้ยชิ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 โดนลุมว่ะตายแล้วไงชิบหายแล้วหลังอ่ะ
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ดาบหน่อยดาบหน่อยดาบหน่อย
ฟูเดมอน แล้วกัน
Independent for the call me
เป้ง เราฟูแล้วนะ
ได้หมวก enchant แล้วนะ Protect IV
อ๋อเอาไปเลย
อยู่ไหนวะ โอ้อย่าปิด1 นาที โอ้แหลกว่ะ
อยากอยู่นิดนึงนะฮะ นิดเดียวเองนายทำชาร์ปสองก็เดี๋ยวเราทำให้
ได้ดิ
เฮ้ยชิ เป็นชาร์จดาบได้ไอ้นี่ว่ะอันเดตชิบหายแล้วไง
เรามีดาบ sharp 2 อันทำให้หน่อย
อ๋อเอามา
ระวังมีคนมาครับหน้าจอ มันลื่นๆแหลกๆว่ะไอโปรแกรมนะ เกิดอะไรขึ้น
อ่ะดาบชาร์ปสอง
ปิดแม่งเลย สองแม่งเลย เฮ้ย
โอ้เชี่ยหลังอ่ะ
เฮ้ยพวกกูค้าง
หลังหลัง
คิวให้หน่อย
หลังหลังหลัง
แบงค์
จีจี ชนะแล้วมั้งนะอ๋อเหลืออีกตัวเดียว มันบิ๊กซี444ต่อไม้เหรอ
โอ้โหแหลก
โอ้เสียดายจัง
มันอยู่ไหนวะ
เอ้ยเปิดทิ้งเบ็ด อ๋อมีอยู่มีอยู่ลืมเลย
มีเป็นล้านเลยในตัวเราอะโอ้นู่นไง
เราฆ่าเองเพื่อนรัก
เราขอนะเพื่อนรักได้1 คิวเอง
เราช่วยขนาดไม่ไหวนะ
เย้บ๊ายบาย
อ้าว จีจีเลย
โอเคอย่าลืมกันไลค์ subscribe กันด้วยนะบ๊ายบาย